สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่เฮาทีมงานเสียงอิสานแสดงเรียบร้อยแล้ว อุ๊ย อยู่ อ่ายังก่อนล่ะ น่ะ ไม่ใช่ <laughs> ตลาดน้องซากนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ ทุกคนหลังจากที่เฮาแสดงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เบื้องหลังการอยู่การกินของเฮาทีมงานเสียงอิสานค่ะ คือนอกจากกินข้าวคั่วแล้วเฮาก็ยังมีเซเว่นเป็นที่เพิงนะคะ ไปมองได้ต้องถามหาเซเว่นค่ะ การอยู่การกินของเฮาก็กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งภาพบรรยากาศกันค่ะหนึ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
โอ้ ยเฮ้ยเขา เขาดูไลฟ์สดวันนี้เนี่ยรู้ไหมว่าเขาถามหาแต่เฟมมี่เฟมมี่คนไหนชื่อเฟมมี่อ่ะ
เอาจริงเหรอ หนูมีเข้าหนูยังไม่ได้ดูไลฟ์สดเลย ใครที่ตามหาก็ถ้าจะมาไลฟ์ออนไลน์ก็ได้นะคะไม่ได้ว่าการไม่เคยปฏิเสธค่ะ
อ่า แต่ตอนนี้ปีนี้นะคะเฟมมี่ยืนอยู่สูงมากเลยค่ะ
ยืนสูงเพราะยืนอยู่คนเดียว
เป็นชนชั้นสูงนะคะ
ขอบคุณวันนี้มาลัยออนไลน์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่ออมให้มาลัยออนไลน์วันนี้ค่ะไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ทุกคนได้ชมนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอ้ยตอบเหมือนนางงามมากเลยค่ะทุกคน เขามาได้ดีมากค่ะ แล้วเรามาดูภาพบรรยากาศของเด็กๆของเรากันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ น้องติงลี่ ตั้งอกตั้งใจกินคักแท้โอ้ยกินหลายๆหล่ะมันแหงจอย
นำล้นเลยปะละ
อ่า อันนี้ปลาร้าของเราเองนะ ของใครเอ้ย ของลูกค้าหรือเปล่า <laughs> น้องติงลี่นะคะ ติงลี่ก็ยืนสองซะไป ยืนยืนสองอันนี้เด้ยืนสองสองคู่กันกับน้องแบงค์นี่เด้เขาคู่กันได้ <laughs> น้องบาสนะคะ น้องบาสนี่เลียนแบบแม่ยายนกนะคะไผอันอันนี้ก็ยังเลียนแบบว่าในคือซ้ำน้องหงฟ้านะคะ การอยู่การกินของเราทีมงานเสียงอิสานนะคะ ทุกคนค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ อันนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีของเรานะคะ สวัสดีค่ะ น้องเต้ยนะคะ แล้วก็น้องอะไรคะ สายป่าน อันนี้น้องอะไรคะลูก ไข่หวาน ใช่ไหม บัวลอยไข่หวาน เออ น่ารัก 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 เออ น้องเต้ยนะคะ อันนี้ไผ่นี่เฮ็ดอึ้งลืงอยู่นี่นั่นน่ะ แม่พญาอืม แม่พญาปาดอีหลีล่ะ เออบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราเป็นเบาหวาน เออเราเป็นเบาหวานเราต้องกินหลายๆ กินเข้าไปกินเข้าไปเถอะ อันนี้น้องมอสนะคะ มือเบสของเราค่ะ สวัสดีค่ะ เนี่ยทีมอาจารย์นักดนตรี อันนี้น้องอะไรคะลูก
น้องแม็กครับ
น้องแม็กนะคะ มือกลองนะคะ อ่าผู้ใดอยากให้มาไล่นะคะ น้องๆทีมอาจารย์นักดนตรีก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะบ่แม่นเมื่อยตั้งแต่นักร้อง แล้วก็แดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีค้ำมาตั้งแต่ผลงานเพลงแรกนะคะ ค้ำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นั่งเห็นใจนักดนตรี นะคะ เหนื่อยมานำกัน ใครอยากจะโอนมาลัยออนไลน์ก็ทักพี่วิได้นะคะ เดี๋ยวจะหยิบยื่นให้นะคะ ทุกคนค่ะ เออ กินง่ายๆ โอ้ยลิตนเมื่อกองเฮานั่น มีแห้งเหยียบกระเดื่องอยู่บ่ละละ เออซ้อมไปนะคะลูก ค่ะ ให้กำลังใจน้องใหม่นะคะ เฮาใหม่ๆเฮากับจังสี่ล่ะ เดี๋ยวเฮากับฝึกฝนพัฒนาไปนะคะ อันนี้ น้อง น้องอะไรคะ รายงานตัว น้องอุ๋มนะคะ อันนี้เพิ่งมานะคะ ปีที่แล้วมาแล้ว ปีนี้ อ่ามาแต่ช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณมากเลยมาช่วยกันเนาะ น้องอุ๋มค่ะ อืม ทายตั้งแต่ผู้อื่นดีกว่า มันทายเจ้าของเจ้าของผู้ให้ เวทีของเราก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคนเดินมา อืม กินกันข้างทางนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย เด็กๆก็ทยอยกันมานะคะ ที่พึ่งตอนเลิกนะคะ ก็จะมีเซเว่นของเรานี่แหละผู้สนับสนุนรายการ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปซื้อของกันค่ะ วีก็ไปซื้อแนวมากินเรียบร้อยแล้วนะคะ วีก็สิได้ แนวกินเป็นอันนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เบิ่งกันค่ะ ข้าวหมูยากินิคุนะคะ กับ เกี๊ยวค่ะ ทุกคนจ้ากะก็จะกินหน้ากระจกนะคะ ง่ายๆบ่ได้กินข้างเซเว่นน้ำเพิ่นเพราะว่า อ่า เพื่อนๆหลายแห้งนะคะทึ่ง มารอเพื่อนอยู่รถดีกว่านะคะ บ่ต้องห่วงนะคะว่าทุกคนที่ให้เงินมาแล้วอุ้ยพากันไปใส่จ่ายอิหยังกระดอกกระเดียแท้นะคะ ชีวิตประจำวันนะคะก็ต้องมีการใส่จ่ายค่ะทุกคนค่ะ และที่สำคัญค่ะ มองไปฝากมองไปจ่ายดูที่สุดก็คือเซเว่นค่ะทุกคนจ้าอืมเพราะว่าหมองกินหมองอยากจะหายากแน่จักหน่อยนะคะคันจอดหมองเดียวคือ จอดเซเว่นหมองเดียวก็คือหลุมใส่หมองเดียวเลยนะคะ ซื้อกินในเซเว่นก็คือเรียบร้อยก็ขึ้นรถพากันนอนแล้วนะคะ ทุกคนจ้าอันนี้แหละชีวิตของหมอลำค่ะทุกคนในรูปแบบของ เบื้องหลังนะคะฟรีสไตล์อีหลีค่ะ ไปละค่ะ ขออนุญาตกินก่อนก็แล้วกันค่ะ ไปละค่ะ